สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo ฮะ อัปเกรดหลอดไฟหน้าเป็น GPNE นะฮะ LED รุ่นใหม่ไม่มีร้อนนะฮะ ตัวนี้รับประกันยาวนาน 3 ปีนะฮะ เป็น 2 สีในหลอดเดียวกันเลยนะครับ แสงแรกนะครับ หรือสีแรกที่เราเปิดจะเป็นแสงสีขาว 6,000 Kelvin Color นะฮะ ตัวนี้ 11,000 ลูเมนนะฮะ แสงสว่างเพิ่มขึ้นแน่นอนเลยนะครับ ตัวนี้ 5 เท่านะฮะ แสงพุ่งไกล 4 เท่านะครับ ปิดเปิดอีกครั้งครับช่าง ปิดเปิดอีกครั้งนึงครับ เป็นแสงสีเหลืองนะฮะ แสงพุ่งไกลมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ พุ่งไปเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับ ปิดเปิดครับ เป็นแสงสีขาวแบบนี้ฮะ รับประกันยาวนานถึง 3 ปีนะฮะ นี่ลักษณะของตัวหลอดนะครับ LED GPNE ครับ เป็นกล่องแบบนี้ฮะ รับประกันอย่างยาวนานฮะ เสียทีเดียวคุ้มค่าไปถึง 3 ปีเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Toyota Vigo สนใจที่จะอัปเกรดระบบนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์เช่นกันครับ โทรได้ที่เบอร์ 0812811259 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ